สวัสดีครับ พี่ปั้นคนเดิมนะครับ วันนี้จะมาโปรโมทโปรเจกต์คือ เอส เอ็ม พี Care หรือ SmartMathPro Care นั่นเอง หลายคนเข้าใจว่าพี่ปั้นมึงจะมาขายประกันหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ จะเป็นโปรเจกต์ที่เข้ามาดูแลน้องๆนะครับ เพราะพี่เนี่ยเชื่อว่าชีวิตวัยรุ่นไม่ได้มีแค่เรื่องเรียน ซึ่งในโปรเจกต์นี้จะมีอะไรบ้าง ไปติดตามดูกันเลย อ่ะ เป็นอะไรมา เล่าให้พี่ฟังหน่อยสิบ่นมาได้เต็มที่ และแน่นอนมันก็เป็นโปรเจกต์ใหม่ของพี่ปั้นนะครับ ก็คือ เอส เอ็ม พี Consult ที่ปรึกษาทางใจเรื่องอะไรก็พร้อมรับฟัง แน่นอนน้องเจอปัญหาชีวิตอะไรมากมายนะครับ พี่เองแล้วก็ทีมงานเนี่ยพร้อมให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่องเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เรื่องการเรียน หรือเรื่องอะไรที่เครียดอะแบบมันรู้สึกกัดกินหัวใจเราเนี่ยสามารถส่งมาปรึกษาได้เลย พี่พร้อมที่จะแบบทั้งเคลียร์ใจ ให้คำปรึกษาหรือว่าแบบเอาจริงบางคนแค่อยากบ่นน่ะพี่ก็พร้อมรับฟังทีมงานพี่ก็เช่นกันเนาะอยากให้น้องๆเนี่ยเข้ามาแบบใช้บริการตรงนี้ได้เลย และย้ำจริงๆเลยตรงนี้คือมันไม่มีค่าใช้จ่ายคือพี่พร้อมที่จะทำด้วยใจจริงๆทำให้ฟรีเลยนะครับ จัดมากโอ้แจกตังแจกตังเงินจริงก็ไม่ค่อยมีนะเอาแบงก์กาโม่ไปก่อนนะเอาไปด้วยเอาไปด้วยเอาไปด้วยไปกันขนาดนี้แล้วเนี่ยโอ้แน่นอนมันเป็นโปรเจกต์ใหม่พี่ปั้นก็คือ เอส เอ็ม พี Discount ไม่ใช่ดิสเราโอ้โห มุกอะไรไม่รู้ข้อจำกัดด้านทุนทรัพย์ไม่ควรเป็นข้อจำกัดด้านการศึกษาพี่เองก็จะมีแบบให้ส่วนลดน้องๆที่ลำบากเนาะแต่คราวนี้อยากจะทำให้มันเป็นทางการขึ้นผ่านโปรเจกต์ เอส เอ็ม พี Care คือคนไหนที่แบบอยากเรียนจริงๆอะแล้วแบบไม่มีเงินอะพี่คิดว่าพี่ควรจะช่วยน้องๆนะครับซึ่งรายละเอียดเป็นยังไงให้ติดตามในเว็บไซต์นะครับตะแดนตะแดนและ ไอ จี ด้วยไปดูไปดูอย่าลืมติดตามกันนะครับเอาแจกต่อแจกต่อเอาไปเอาไป สวัสดีครับก็มาสู่โปรเจกต์ใหม่พี่ปั้นนะครับก็ก็คือคือ เอส เอ็ม พี Board เฮ้ยไม่ใช่บอร์ดแบบนั้นอันนั้นมันตาบอด เอส เอ็ม พี Board ครับก็จะเป็นที่รวมทุกสิ่งข้อสงสัยนะครับและไขข้อข้องใจไปด้วยกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากเข้ามาตั้งคำถามเข้ามาหาคำตอบหรือแม้กระทั่งเข้ามาช่วยกันตอบคำถามเนี่ยสามารถเข้ามาอยู่ในนี้ได้เลยมันก็เป็นคล้ายๆเว็บบอร์ดนี่แหละซึ่งถามได้ทุกเรื่องเลยนะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเรียนจะเป็นเรื่องความรักเรื่องคณะเรื่องอะไรได้หมดทุกอย่างนะฮะแล้วไม่แน่นะอาจจะมีพี่ปั้นหรือทีมงานเข้าไปช่วยตอบในนี้ด้วยไปลองใช้กันได้นะฮะอาจุยจุย สวัสดีครับตอนนี้ก็มาอยู่กับพี่ปั้น SmartMathPro นะครับปวรุษธีรบุตรเสเวชกับรายการ เอส เอ็ม พี News ก็เป็นโปรเจกต์ที่พี่ภูมิใจนำเสนอมากๆนะเพราะมันสำคัญกับน้องๆจริงๆเพราะจะเป็นการอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องเรียนการสอบเข้ามหาลัยการเตรียมสอบสัมภาษณ์วันสอบทั้งหลายแต่ละวิชาเป็นอะไรยังไงบ้างจะอัปเดตรวบรวมไว้ที่นี่หมดเลยและพี่เชื่อว่าไม่ใช่น้องทุกคนที่จะเข้าใจทุกอย่างรู้ทุกอย่างเพราะแม้กระทั่งพี่เองบางทีก็ยังหลุดเลยก็จะมีพี่ปั้นมีทีมงานนะครับช่วยกันรวมข้อมูลเอาไว้ที่ตรงนี้ น้องๆทุกคนเนี่ยก็จะได้อัปเดตข่าวสารได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงทีเจอกันกับรายการ เอส เอ็ม พี News และกิจกรรมสุดท้ายของ เอส เอ็ม พี Care ก็คือ Activity and Memories นะครับสำหรับ Activity นะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่น้องๆมาร่วมสนุกกันมากมายนะแล้วก็อย่างตอนนี้ก็จะมีเรื่องการดูดวงอ่าเอาใจสายมูเลยนะลูกแก้วพร้อมไพ่ยิปซีพร้อมสามสี่นะ <laughs> น้องสามารถเข้ามาดูดวงได้เลยแต่ว่าอันนี้เป็นกิจกรรมสำหรับรอบสดเท่านั้นซึ่งในอนาคตก็จะมีกิจกรรมอีกมากมายแต่ว่าพี่ยังคิดไม่ออกนะ <laughs> ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนเดี๋ยวมีแน่นอนรอติดตามใน เอส เอ็ม พี Care ได้เลยนะครับครับแล้วก็มาสู่ SmartMathPro Memory นะครับหลายคนก็คงรู้ดีแหละว่าพี่เนี่ยบ้ากล้องอยู่แล้วเนาะก็ชอบถ่ายรูปทั้งรอบสดบางทีเด็กเล่นเกมเล่นบอร์ดเกมงานก็ถ่ายบางทีไปงานรับปริญญางานรับดิฟหรือแม้กระทั่งแบบเราเจอเด็กๆข้างนอกเนี่ยก็จะถ่ายรูปเก็บเอาไว้เนาะซึ่งพี่คิดว่าสิ่งพวกนี้มันมีความหมายกับพี่มากๆนะเป็นการบันทึกความทรงจำพี่ก็อยากให้กล้องตัวเนี้ยหยุดความทรงจำตรงนั้นเอาไว้นะครับว่างๆไปลองส่องรูปกันได้นะโอเคไหมสุดท้ายแล้วนะครับขอฝาก เอส เอ็ม พี Care ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับก็จะมีช่องทางให้ติดตามทั้งเว็บไซต์แล้วก็ ไอ จี นะครับอย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างในโลกกว้างกดให้หมดเลยนะฮะซึ่งจะมีการอัปเดตกิจกรรมข้อมูลข่าวสารทั้งหลายเนี่ยผ่านสองช่องทางนี้ด้วยอย่าลืมไปกดติดตามย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับบ๊ายบาย